สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับว่าพุทธศาสนิกชนมีสิ่งที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญเรื่องของการที่จะต้องเข้าวัด ถวายสังฆภัณฑ์ถวายสังฆทานนี่เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าการจะไปหาซื้อหรือว่าการจะต้องไปรวบรวมสิ่งของนั้นก็ดูจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาตามสมควรแต่วันนี้เราจะมาพบกับห้างนะครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมเครื่องสังฆภัณฑ์อย่างครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะทำการพิธีใด มาที่นี่น่าจะมีครบนะไม่ต้องไปติดตามหาซื้อหรือว่าเสาะหาจากหลายๆที่อย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรื่องราวที่เราจะมาตามรอยกันก็เป็นเจ้าของและผู้บริหารของห้างสังฆภัณฑ์ดังกล่าวนี้ก็คือคุณสกลแสงมาลีนะครับมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วไปเชื่อมโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรเราไปติดตามเนื้อหากันในสัปดาห์นี้กันครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมได้เดินสำรวจนะฮะก่อนที่จะมาพูดคุยกับคุณสกลที่ห้างขายสังฆภัณฑ์ของคุณสกลแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็พยายามจะนึกว่าเอ๊ะมันคืออะไร ก็น่าจะคิดคำอยู่ได้คำหนึ่งก็คือที่นี่นี่เหมือนกับยกเสาชิงช้ามาไว้ในโมเดิร์นเทรดเลย
ใช่ครับ
อะไรทำไมถึงต้องทำซะใหญ่โตขนาดนี้มีที่มาหรือมีเหตุมีผลยังไง ถ้ามีผู้ถามเนี่ยคุณสกลจะตอบอธิบายเขาว่าอย่างไรทำไมต้องทำซะใหญ่โตขนาดนี้
ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะครับ
อันนั้นประการแรกสุดเลย
ใช่ครับ ทีนี้แรงบันดาลใจที่คิดถึงลูกหลานรุ่นหลังๆนะครับ จริงๆแล้วผมถือว่านี่เป็นก้าวขั้นที่2ของผม บันไดขั้นแรกก็เป็นการเรียนรู้ในการเช่าตึกแถว1ห้องเพื่อเรียนรู้นะฮะ และนี่ก็ขั้นที่2
ครับ
จริงๆอยากจะก้าวไปเป็นคล้ายๆศูนย์การเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนานะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มันมีชีวิตชีวาให้กับ
ครับ
ลูกหลานนะฮะ ให้กับพี่น้องชาวพุทธเราได้ภาคภูมิใจในความเป็นพุทธ
โอ้
นะครับ ผมตั้งใจสร้างใหญ่กว่านี้หลายสิบเท่าครับ
ก็แสดงว่าถ้าในอนาคตนี้อาจจะต้องมีการขยาย
ครับ ถูกต้องครับ
พื้นที่ออกไป
ใช่ครับ
อาจจะต้องมีมุมที่เหมือนกับยกวัดมาวางไว้ที่นี่เลยหรือเปล่า
มีครับ มี
อาจต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ตอนนี้ห้องปฏิบัติธรรมของเราจุได้ไม่เกิน 300 คนนะฮะ ทำยังไงมันถึงเวลาเราจัดงานสำคัญทางพระพุทธศาสนามีคนมาเป็นพันคนมันก็รับไม่ไหว
ครับ ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยความเป็นพิพิธภัณฑ์จะเกิดขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าพื้นที่ทั้งหมดประมาณ2ไร่เนี่ย ตั้งโต๊ะหมู่อย่างเดียวก็ไม่พอครับตั้งธรรมาสน์อย่างเดียวก็ไม่พอตั้งบุษบกอย่างเดียวก็ไม่พอตั้งพระพุทธรูปอย่างเดียวก็ไม่พอ
อืม อืม อืม
นะฮะตั้งระฆังตั้งฆ้องตั้งกลองพี่น้องชาวไทยเราทุกวันนี้ไม่ทราบแล้วว่าโต๊ะหมู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ลาย
อืม
มีกี่แบบมีกี่ขนาด
ครับ
เรามีวิถีชีวิตที่วุ่นวายกับกิจการงานกันสุดท้ายเราไม่รู้เลยว่า พุทธศิลป์ประติมากรรมศิลปกรรมการแกะสลักที่งดงามเนี่ย
อืม
มันมีกี่ลายกี่แบบผมอยากจะรวบรวมไว้ให้ได้เลือกได้ชมได้เรียนรู้ได้ศึกษาด้วยทำอย่างไรพระพุทธศาสนา
อืม
2,500 กว่าปีเนี่ยชาวพุทธควรจะภาคภูมิใจในความเป็นพุทธของเราอย่างไรได้บ้าง
เรามีช่างมีแหล่งผลิตมีอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
มีครับ
คล้ายๆเป็นสินค้าชุมชนอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เขามีบ้านอย่างเช่นอย่างกรุงเทพเขามีบ้านบาท
ใช่ครับ
มี บ้านทำคล้องบ้านอะไรอย่างนี้นะฮะอ๋อ
ใช่ครับกีมุกเนี่ย
อืม
เขาทำยังไงเขาฝังมุกกันอย่างไร
อืม
นะโต๊ะฝังมุกมีกี่ลายบ้าง
อืม
ลายเทพนมเป็นยังไงลายกนกลายพิกุลลายดอกพุตานไม่มีใครทราบละ
อืม อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้ลงลึกไป
ครับ
น่าเสียดายครับถามเด็กหลายคนไม่ทราบว่าเดือนหนึ่งมีวันพระกี่ครั้ง
อืม
ตอบไม่ได้แล้วฮะ
อืมเดี๋ยวนี้นะฮะเพราะหยุดก็หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วไม่ได้หยุดวันโกนวันพระ
ถูกต้องครับไม่ได้หยุดวันโกนวันพระกัน
แบบสมัยเด็กสมัยก่อนๆอืม
ครับ ก็ไกลวัดไปทุกทีไกลศาสนาไปทุกทีเรื่องเทคโนโลยีก็เข้ามาตลอด
อืม ครับ
ก็เลยทำให้คนรุ่นเก่าๆอย่างเราเนี่ยมอง
แต่คนรุ่นใหม่ๆก็ยังทำบุญยังเข้าวัดกันอยู่ไหม
เข้าครับ
ยังเข้าแต่เข้าไปแบบก็คล้ายๆกับ
เหมือน นก
เก้ๆกังๆว่ะ
<laughs> ถูกต้องครับ
ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะฮะอ่า
ใช่ครับ ทุกงานสำคัญงานศพเป็นงานสำคัญ
อืม
ท่านสังเกตดูสิครับพอไปถึงศาลาก็นั่งคุยกันเหมือนไม่ได้เจอกันมาสัก100 ปีครับ
อืมอืมอืมเป็นงานรวมญาติหรือว่า
รวมญาติ
รวมศิษย์เก่าอืม
แต่นั่งคุยกันได้ยินเสียงพระสวดก็หันมาประนมมือ
อ่า
หมดเสียงก็หันมาคุยกัน
ครับ
พอในบ้านต้องสูญเสียใครไปสักคนหนึ่ง
อืม
ก็ได้แต่ร้องไห้ทำอะไรไม่เป็นกันเลย
อืม
ชาวพุทธทำไม่เป็นนะครับ
อืม
แล้วใครล่ะที่จะมาดูแล
อืม
แล้วพอทำกันก็ทำไม่ถูกไม่ต้องแล้วมันจะเป็นบุญเป็นกุศลได้ยังไง
อืมอืม อ๋ออันนี้คือส่วนที่ขาดอืม
ความจริงนะฮะท่าน ทุกงานเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะโดยเฉพาะพระพุทธองค์สอนเรื่องมรณานุสติงานศพเป็นงานสำคัญมากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่คือใครครับ
อืม อืม
พูดเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่คือพระอรหันต์คือพระพรหมของลูก
ครับ
แต่ปฏิบัติกับพระอรหันต์ยังไงเมื่อท่าน
อืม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 
จากไป ทุกคนไม่เป็นเลยไม่มีความพร้อมที่จะทำอะไร
ครับ ครับ เขาบอกงานศพนี่เป็นงานที่สอนคนเป็นนะ
ใช่ครับสอนคนเป็น
คนเป็นเนี่ยจะต้องไปสดับ
ครับ
จะต้องไปมีสมาธิจะต้องไปดูนะในเรื่อง
จะได้เกิดสตินะจะได้ไม่ประมาทนะครับ
จะได้เกิดสติ ให้คนตายได้ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายในการช่วย
ครับ
เป็นมรณานุสติ
ครับ
กับผู้คนเป็นทั้งหลายที่จะต้องไปแสดงความอาลัย
แต่ก็กลายเป็นทุกคนก็ไม่อยากจะให้วันนั้นมาถึง
ทุกคนคิดว่าเป็นวันของคนตาย
ใช่ครับ
ก็ไปให้เกียรติแล้วก็จบแล้วก็ฉันมาแล้วก็จบแล้วโอ้นี่น่าสนใจ
ใช่ครับ ถ้าทุกคนตั้งสติก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยเราซึ่ง
อืมอืมอืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นพุทธเนี่ยนะฮะตอบคำถามที่ท่านถามว่า มันในแง่ธุรกิจแล้วเป็นยังไง
อืม
ก็ลูกค้ามหาศาลนะครับ
อืม
แล้วลูกค้าทุกท่านก็ไม่เป็นเลยฮะเรื่องพวกนี้ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยแต่หวังอยากได้บุญนะครับ
อืมอืม ครับ
แล้วใครล่ะที่เป็นจริงๆนะใครที่ทำวิเคราะห์วิจัยแล้วเตรียมความพร้อมที่จะ อำนวยบุญด้วยความตั้งใจด้วยศรัทธาจริงผมรู้จักกับวัดรู้จักกับ สำนักพุทธรู้จักกับกรมศาสนานะครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ในสำนักพระราชวัง
อืม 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 อืม
นะฮะเราก็ต้องเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี
อืม
ศึกษาค้นคว้าจริงๆเพราะว่า
ครับ
เรากำลังจะ เป็นต้นแบบเราจะกำลังจะเป็นศูนย์ในการ อนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและประเพณีทางศาสนานะฮะ
ครับ เพราะของในที่เราเอาเข้ามาอยู่ในห้างอันนี้เนี่ยโอ้โหมันดูหลากหลายมากนะ
ครับ
เอาแม้กระทั่งพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ก็มีตางๆมากมายมีงานพุทธศิลป์ให้เลือกหลากหลาย
ครั่บ มากมายใช่ครับ
นะเครื่องสังฆทานอะไรต่างๆ อันนี้ไม่ใช่ว่าจู่ๆเนี่ยไปนั่ง list ได้นะ
อ๋อไม่ได้ครับ
ต้องรู้นะต้องมีความรู้ความเข้าใจว่าเราต้องมีไอ้นี่เราต้องมีไอ้นี่
ใช่ครับ ครับ
ผมว่าในขณะที่ยังไม่ต้องทำเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยมาเดินนี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะ
<laughs> ก็มีเด็กเยาวชนรอบๆนี่ฮะโรงเรียนก็พาเด็กมาทัศนศึกษาครับ
อ่า ก็มาดูอ๋อนี่อาสนะนะมีนะฮะมีอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
เรามอง อนาคตข้างหน้าเนี่ยอันนี้มันจะเป็นส่วนช่วยส่งเสริม เรื่องของศรัทธาของพุทธศาสนิกชนด้วยหรือเปล่า
ครับ ด้วยครับเราตั้งใจแล้วฮะ
อืม
เราเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ
อืม
เรามีสถาบันศรีแสงธรรมนะซึ่งขึ้นทะเบียน
อืม
กับกระทรวงวัฒนธรรม ครับเป็น
อันนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของทางห้างด้วยเลย
ที่เราให้กับสังคมนะฮะให้ค่ายพุทธบุตรฟรีค่ายคุณธรรมฟรีเป็นที่ปฏิบัติธรรมของ พี่น้องชาวพุทธฟรีนะครับทุกอย่างเลยฮะ
อืมอืมอืม ครับ
ในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเหมือนวัดวัดหนึ่งครับ
ครับ
มีพระ19รูปมาฉันมาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
อ่า
ปฏิบัติกิจกรรม
ครับ
ในวันสำคัญทั้งหมด
ครับแล้วผมเห็นอะไรเนี่ยขอเชิญสร้างบุญมหากุศลแด่วัดยากจนและขาดแคลนทั่วประเทศ
ครับ ครับ
อันนี้ก็หมายความว่า
เราเป็นสะพานบุญครับ
อย่างหนึ่งเนี่ยเป็นสะพานบุญด้วย
ถูกใช่ครับ
อ่า
พอมี
เพราะบางวัดนี่ขาดแคลนจริงๆนะไม่ได้มีคุณทรัพย์แล้วบางทีญาติโยมก็อาจจะอยู่ห่างไกลหรืออยู่ในชุมชนที่ผู้คน
คน ขาดแคลนจริงครับ
อาจจะไม่สามารถทำนุบำรุงได้ดีพออืม
ถูกต้องครับเข้าไม่ถึงครับ
อืม
เราส่งรถไปนี่ ยังต้องติดลมทุลักทุเลมากเลยครับเมื่อทางวัดเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเนี่ย
ทุรักทุเลนะอืม อืม อืม
ท่านก็ ขอมาเราก็ประชาสัมพันธ์ต่อให้กับลูกค้าได้ทราบ
อืม ครับ ครับ
เป็นสะพานบุญให้กับวัดที่ยากจนเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีศรัทธา
อืม
ในที่สุดลูกค้าหลายๆรายนะครับดีใจมากกับโครงการนี้
อืม อืม
คือท่านมีศรัทธาอยากจะทำบุญแต่ไม่รู้จะไปทำวัดไหน
อืม ครับ
ผมก็ถามแล้ว
อันนี้ถวายอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
ระฆังฆ้องกองพระไตรปิฎกตู้พระไตรปิฎก
อ๋อ
ถ้วยชาม
อืมอืม
เสื่อหมอนพระประธาน
อืมอืมอืม
หรือไปช่วยสร้างศาลาซึ่งมีแค่ มุงจากอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อ๋อ อ๋อก็แสดงว่าทางเราเองก็ต้องมีจำนวนวัดอยู่ แล้วก็ทราบว่าท่านขาดแคลนอะไรบ้างแล้วกระจายในสิ่งที่ท่านขาดไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็บอกบุญต่อเป็นสะพานบุญครับ
เป็นสะพานบุญมอบ ต่อไปให้กับวัดต่างๆวัดวารามต่าง
ผมก็ประชาสัมพันธ์บอร์ดเสร็จแล้วเมื่อท่านทราบ
ๆอืม
ท่านพากันไปเองบ้าง
อืม
ถ้าแต่ส่วนใหญ่จะไม่ไปครับเพราะว่า
อืม
ติดงานก็กราบนิมนต์ให้พระกับชาวบ้านมารับกันที่นี่
ครับ
เราก็เป็นสะพานบุญอำนวย
อ๋อ
ให้ครับ
ครับครับมาเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับเดี๋ยวจะกลับมาสนทนาในช่วงต่อไปนะครับสักครู่ครับ
ครับ ได้ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
อาชีพนี้ก็พออยู่ได้ ถามว่ารวยไหมถ้าผมรวยผมรวยไปแล้วครับ
อืม อ่ะแต่อยู่ได้
อยู่ได้แบบพอเพียงฮะ
อืม
ครับ ก็บางทีก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับ
นะครับ
คือยังไงฮะ
อย่างถ้างานไม่มีเนี่ยนะครับแล้วก็หาไปอย่างอื่นบ้าง อย่างรับงานป้ายงานอะไรที่ซึ่งเราพอทำได้เราทำเลยครับ
อืม
อันนี้แล้วก็ พอเป็นงานแล้วก็มาดัดแปลงพลิกแพลงเอาแต่อย่างงานป้ายเนี่ยผมทำไม่เป็นหรอกครับ
ครับ อืม
แต่ผมมี
งานป้ายนี่ทำอะไรบ้างฮะ
ทำป้าย
ซิลสกรีนพวกนี้เหรอ
มาฮะเป็น ตอนนี้ผมก็ทำอยู่ที่มสวทำป้ายมหาลัยครับ
อ๋อ อ๋อ
ป้ายตัวหนังสือสแตนเลสฮะตัวสแตนเลสนะครับผมก็ทำงานศิลป์ครับ
อ๋อตัวหนังสือสวยๆเลยเหรอ อ๋อมันก็เป็นกึ่งงานกึ่งกึ่งงานศิลป์งานประดับอยู่เหมือนกันอืม
ผมตัวผมเองผม มีความรู้เรื่องศิลป์พอสมควรแต่ก็ไม่มากนะครับแต่ก็คิดว่าถ้า
อืม อืม จากประสบการณ์การตกแต่งภายทำงานตกแต่งภายในนะอืม
ใช่ครับ ครับผมก็ทำได้ฮะ
อ่า อ่า
จริงๆถ้างานผ้าม่านไม่มีก็ไปหางานอื่นมา
อ่า
ก็เราไม่หยุดนิ่งอะว่างานเถอะครับ
อ๋อ ผมได้สนทนากับคุณสกลเนี่ยก็เห็นภาพที่ชัดเจนนะว่าเป็น
ครับ
นักธุรกิจที่มีความคิดอ่านที่เฉียบคม คือมองธุรกิจมองอะไรนี่ค่อนข้างทะลุปรุโปร่งโดยปกติแล้วเนี่ยหลักในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตเนี่ยพอจะอธิบายได้ไหมว่ามีหลักคิดหรือมีแนวคิดอย่างไร
แนวคิดพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวมาใช้แล้วครับตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืม
นะฮะก็ผนวกกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาของพุทธเจ้านะฮะใช้หลักว่าคิดดีพูดดีทำดีนะครับ
อืม อืมอืม
นะฮะก็ตั้งใจอยากจะทำสิ่งดีๆเพราะชีวิตนี้มันสั้นนัก
ครับ อืม
ครับจะรวยล้นฟ้าก็เอาอะไรไปไม่ได้ครับ
อืม
เราตั้งใจไว้เราตั้งใจกัน5ข้อที่จะทำจะเป็นศูนย์รวมเครื่องสังฆภัณฑ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำบุญให้กับพี่น้องชาวพุทธตั้งใจจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะตั้งใจจะบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์
อืม ในบทบาทบำรุงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในบทบาทของโยมอุปถากเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นศูนย์คุณธรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาอะไรด้วยนะฮะก็ตอบแทนคุณแผ่นดินนะทดแทนคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ตั้งใจทำ
อืมอืมอืม อืม อืม ครับ
นะผมค่อนข้างมั่นใจว่าพระราชดำรัสของ พระเจ้าอยู่หัวนี่ท่านแปลมาจาก
อืม อืม
พระไตรปิฎกเลยฮะ
ครับ
ก็น้อมนำสิ่งเหล่านี้มาและ
คือแม้ว่าเราจะเติบโตแม้ว่าเราจะขยายธุรกิจเนี่ยแต่ว่ามันก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ถูกต้องครับ
คือขยายเพราะว่ามันมีภาระมันมีความจำเป็นที่จะต้องขยายต้องเติบโต
ครับเรามี vision ว่าเราจะเป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์และศาสนพิธีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม อืม ตอนนี้ในประเทศไทยก็มีที่เดียวใช่ไหมที่ต้องถือบอกว่าเป็นห้างเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
modern trade เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ที่เดียวครับ
แล้วถ้าต่อไปนี่คนเห็นคุณสกลทำแบบนี้เอาบ้างดีกว่า
ครับยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำครับเพื่อ
เหรอฮะ แต่มีอะไรอยากจะฝากบอกไหม
จริงๆแล้วมีครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามีผู้สนใจที่อยากจะทำอาชีพนี้มาติดต่อผม
อืม
นับร้อยๆรายแล้วครับ ผมก็ให้คำแนะนำที่ดีๆนะครับ
แต่มันจะมีความยากมีอะไรไหมที่อาจจะต้องเตือนกันไว้นิดหนึ่งเช่น
มีครับ คือผมก็เตือนว่าทุกธุรกิจเนี่ยมีคำตอบอยู่3ทางครับ
อืม
1ประสบความสำเร็จ2เสมอตัว3ก็เจ๊งขาดทุน
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการเห็นอะไรดีๆแล้วตามเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะสำเร็จตามเขาได้ทั้งหมด
อืม
ใจความตั้งใจความบริสุทธิ์ใจต้องมีธุรกิจนี้เป็นธุรกิจดีครับได้ทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์
อืมอืม อืม ครับ
แต่ว่าต้องอยู่ที่ใจถ้ารักจริงตั้งใจจริงธุรกิจนี้ไม่ได้กำไรเหมือนห้างอื่นนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะมา จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรได้นะครับ
อืม
กำไรก็น้อยนะมันก็ตั้งอยู่บนความพอเพียง
อืม ครับ
เราจะไปเอากำไร กันมากมายกับบุญกุศลก็เป็นไปไม่ได้อีก
คือถ้าไปมองว่ามันเป็นธุรกิจเพราะฉะนั้นเอากำไรเป็นตัวตั้งเนี่ยต้องบอกว่าจบเลยนะ
ไม่ได้ จบเลยครับ
เพราะว่าผมเท่าที่ได้สัมภาษณ์คุณ สกลเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันก็มีที่มา
ครับ ใช่ครับ
ทำให้เราต้องเข้าไปคลุกคลีเข้าไปใกล้ชิด
ใช่ครับ
กับทั้งวัดกับผู้คนซึ่งเขาทำบุญทำอะไรต่างๆนะผมฟังดูผมคล้ายๆกับว่า
ครับ
มันเป็นการเริ่มต้นเพราะเราอยากจะอาสาเข้าไปช่วยเขาด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับ
จนกระทั่งในที่สุดมันก็ต้องทำในรูปธุรกิจเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเขา
ครับ ใช่ครับ
นะทำยังไงให้เขาไม่ต้องไปเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายสูงมากเกินไปในการไปจับจ่ายใช้สอยไอ้เครื่อง
ครับ
สังฆภัณฑ์สังฆทานต่างๆ
เข้าไปช่วยแล้วให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไม่ใช่ไปช่วยแล้วเขาผิดหวัง
คิด อืม อืม อืม
นะถ้าไปที่อื่นอาจจะลำบากแล้วก็ผิดหวัง
อืม
มาที่นี่ครบแล้วสมหวัง
ครับ
นะฮะครับ
ครับคราวนี้มีบางท่านก็ห่วงอยู่เหมือนกันบอกแหมพุทธศาสนานี่ก็ยิ่งนานวันบ้านเราก็ดูเหมือนพระก็น้อยลง
จริงครับ
คนก็บวชน้อยลงไม่แน่ใจคนทำบุญน้อยลงหรือเปล่าอันนี้มันจะกระทบต่อ ธุรกิจที่เรากำลังทำแล้วก็กำลังวาดอนาคตที่จะขยายไปข้างหน้าด้วยหรือเปล่า
ผมได้คำนึงถึงสิ่งที่พี่พูดนะครับ ซึ่งก็มีข้อเท็จจริงอยู่
อืม
แต่ที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยเราก็ได้ผ่านบริบทเหล่านี้มานะครับ
อืม
กรณีของ ท่านยันตระภาวนาพุทโธ
อืมอืมอืม
หรือล่าสุดเนนคำเนี่ย
อืมอืมมันอันนี้
ในที่สุดแล้ว
มันก็กัดกร่อนนะ
มันก็กัดกร่อนครับ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าชาวพุทธฉลาดนะครับ
อืม
แล้วก็รู้จักแยกแยะพระธรรมคำสอนยังบริสุทธิ์ผุดผ่องและก็ถูกต้องอยู่เสมอ
อืม
เพียงแต่ว่าคนบางคนที่เข้ามานะ
อืม
แล้วก็ปฏิบัติไม่ดีไป
ครับ
ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลจุด ยึดเหนี่ยวจริงๆแล้วไม่มีใครตามเราไปได้เลยนอกจากบุญกุศลเท่านั้นเอง
ครับคนทำบุญคนเข้าวัดกันมากขึ้นไหมเท่าที่เรา
มากขึ้นครับ
ใช้ตัวธุรกิจเราเป็นตัวชี้วัด
มากขึ้นครับตอนนี้มากขึ้นจากที่บอกว่าต้องคนมีอายุตอนนี้ไม่ต้องมีอายุก็ทำบุญแล้วครับ
อืม เด็กหนุ่มๆสาวๆอายุน้อยๆก็เข้าวัดกันนะเป็นเพราะอะไรพออธิบายได้ไหมผมก็สังเกตเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้นี่เด็กๆบางทีก็หิ้วสังฆทานไป
ใช่ครับหนุ่มๆสาวๆ ครับ ครับ
ถวายสังฆทานกันซึ่งสมัยก่อนนี้ก็ต้องมีวาระนะ
ครับ
การไปถวายสังฆทานนี่เด็กๆบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ใช่ครับ
จะสอบจะอะไรเนี่ยไปถวายสังฆทานกันดีกว่า
ครับ
อืม
เทคโนโลยีมันก็มีทั้งบวกทั้งลบนะแล้วก็เป็นสิ่งที่เปิดเผยตอนนี้พระซึ่งเป็นผู้แสดงธรรมแสดงน้อยลง
อืม
แต่เด็กเนี่ยสามารถถาม Google ได้
อืมอืมอืม
เขาได้เรียนรู้จากเทคโนโลยีเขาก็รู้แล้วก็เขาก็ได้เห็นพฤติกรรมที่พ่อแม่
อืม
ทำจริงๆแล้วก็เตือนสตินะครับ
อืม
และเขาก็ได้สติเด็กไปทัศนะไปลดความตายกัน
อ่าอืม
นะ นักศึกษานักเรียนเกาหลี เรือเซวอนคว่ำสุดท้ายเราควรทำไงล่ะในเมื่อเรามีสิ่งดีๆแล้ว
เรื่องความอืม อืม
มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มอบสิ่งดีๆไว้
อืม อืม
สิ่งที่จะเกื้อกูลได้จริงๆก็คือบุญกุศลที่จะตามไปได้ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
อืม อืม
จริงๆแล้วพ่อแม่ก็ตามเราตามไปส่งเราได้แค่เชิงตะกอน
อืม
ในคำสอนของพุทธองค์เนี่ย
อืม
สอนเรื่องพวกนี้ไว้
ครับ
ผมคิดว่าเด็กเนี่ยได้มาจาก มาจากอินเทอร์เน็ตก็เยอะนะครับที่ทำให้เขาหันกลับมาสู่สิ่ง
อืม
ทำไมคนต่างชาติต้องมาตายพร้อมกันที่สึนามิภาคใต้ของเรา
อืม
ไม่รู้มาจากไหน
อืม
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดเป็นคำถาม
เป็นคำถาม
แล้วก็ทำให้ต้องไปแสวงหาคำตอบ
ถูกต้องครับ
พอคำตอบหลายอย่างนี่มันก็มาที่เรื่องของหลักธรรมเรื่องของ สิ่งที่พระพุทธองค์เคยตรัสไว้อืมพอเข้าใจ
ใช่ ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน
อืม
ความตายเป็นของแน่นอนทุกคนจะต้องตายแน่
อืม อืม
เนี่ยบทกรรมฐานมีเด็กเยาวชนหนุ่มสาวเนี่ยไปนั่งกรรมฐานไปปฏิบัติธรรม
อืม
ตามสถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วประเทศมากขึ้นทุกวันนะครับ
อืมอืม
ผมยังมั่นใจว่าตราบใดยังมีพระพุทธศาสนาอยู่เนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาอาศัย พิธีกรรมทางศาสนาควบคู่กันไปด้วย
อืม
ก็ยังมีการทำบุญมีการจัดพิธีอยู่ตลอดไปครับ
อืม อืม เพราะว่าพิธีกรรมนี่มันก็เป็นกระบวนการของบุญที่ทำให้เกิดความเบิกบานนะ
ถูกครับ
เป็นยังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องควบคู่กันไป
ใช่ครับ
นะครับนะครับวันนี้แหมก็นอกจาก ที่จะได้ความรู้ในเรื่องของธุรกิจสังฆภัณฑ์แล้วก็ยังได้หลักคิดอะไรที่ดีๆจากคุณสกลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเสียดายเวลาเรามีจำกัด
ครับ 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 ครับ
คงต้องโอกาสต่อไปนะครับจะต้องมารบกวนสนทนากันโดยเฉพาะในช่วงที่ที่นี่จะเป็นศู
ได้ครับ ครับ
นย์การเรียนรู้
ครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้สนใจมากแต่ตอนนี้ก็เป็นแล้วนะ
ครับ
ครูบาอาจารย์พาลูกศิษย์มานี่ก็ได้อะไรที่จะมาอธิบาย ให้ความรู้กันได้มากมาย
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับคุณสกลครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เวลาของรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้ทั้งคุณสกลและผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม